สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า NikeCraft มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้เขาเป็นสีที่2นะครับ ก็คือเป็นสีเหลืองนั่นเอง ก็ตัวเนี้ยทางอเมริกานะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ของNikeCraft เลยเนาะ ก็เขาก็จะเปิดให้ทำการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเสร็จประมาณสักชั่วโมงเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำการสุ่มชื่อออกมาเนาะว่าใครจะได้นะครับ ผมก็ ลงทะเบียน NikeCraft เนี่ยอยู่ 2 เว็บไซต์เนาะก็ได้มาทั้ง 2 เว็บไซต์นะครับ ก็ถือว่ารอบนี้เขาปล่อยค่อนข้างจะเยอะ ส่วนคู่นี้นะครับผมลดจากเดิมเป็นไซส์ 7.5 US นะ ก่อนหน้าผมเลือกเป็นไซส์ 8 นะครับ คือตัวนี้ผมเลือกไซส์ 8 เนาะ ตัวนี้รู้สึกว่ามันหลวมเกินไป ผมก็เลยลดไซส์ลงมานะครับ ครึ่งไซส์ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะว่าโอเคหรือเปล่า แต่หลายๆคนก็แบบ ใส่ตรงไซส์โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนก็ลดไซส์เนี่ยก็อันนี้สรุปให้ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ส่วนตัวแล้วของผมเป็นคนเท้าเล็ก ผมก็เลือกลดไซส์นะ ก็ค่อยมาดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับเรามาดูกล่องกันนะครับ กล่องตัวนี้ให้มาเหมือนกล่องเดิมเลย ก็คือเป็นกล่องออกแบบส้มๆเนี่ยนะ เหมือนปกติกับกล่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลดแสงนิดนึงนะ ก็กล่องมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือกล่องสีส้ม เนาะ ส่วนตรงนี้ครับเขียน General Purpose นะครับ General Purpose Shoe เนาะ แล้วก็ไซส์ 7.5 Men นะครับ เป็น 9 Women นะ คือถ้าใครอยากได้นะครับ NikeCraft ในรุ่นนี้ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ไม่แพง ราคา resale ก็ไม่ได้สูงมากนักนะ สามารถ จับต้องได้อยู่นะครับ เปิดมานะครับ กล่องทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนในรุ่นที่แล้วเลยเนาะ ถ้าใครอยากดูสีก่อนหน้านะครับ ตัวสีนี้นะ ก็ลองไปดูย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะครับ ตัวนี้ให้กระดาษมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นกระดาษชั้นเดียวเนาะ แล้วก็รองเท้าที่ได้นะครับ คือตัวนี้นั่นเองสีเหลือง บางคนก็ชอบนะครับในสีเหลือง บางคนก็ชอบในสีแบบเทาครีมตัวนี้นะ คือ สองสีเนี้ยก็ต้องบอกว่ามัน คนละสไตล์กันนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า สีคู่นี้เป็นยังไงครับ ก็มาดูกันทีละข้างนะครับว่า วัสดุอะไรเป็นยังไงเนาะ หลักๆก็คือใช้หนังกลับกับผ้านะครับ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นหนังกลับเนาะ สีออกเป็นเหลืองๆมัสตาร์ดนะครับ ก็จะตัดด้วยสวูดนะครับสีขาว ในลักษณะแบบนี้ เนาะ ดูผิวของเขานะครับผิวของผ้านะจะเป็นอย่างนี้เลยสีอย่างนี้สวยงาม บางคนก็ชอบนะครับสีเหลืองนี่ นี่นะครับให้หนังมาหนังกลับอย่างนี้ ทนแน่นอนครับในรองเท้ารุ่นนี้นะ ส่วนมิโซนะครับก็ให้มาในโทนสีอย่างนี้นะสีออกเหลืองๆครีมๆอย่างนี้ ตัดกับเอาโซสีดำ ก็จะมีผิวแบบขรุขระเป็นเม็ดๆนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับปลายหัวรองเท้าก็จะมีแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะตรงนี้นะ มองจากด้านบนกันนะครับ ก็ จะเป็นการเคลือบนี้ นี่นะครับ ตัดกับหนังกลับแล้วก็ผ้านะครับ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ คือเขาก็จะคุมโทนทั้งหมดแล้วเนาะให้มันเป็นสีเหลือง แล้วก็หนังกลับนะครับ รูเชือกผูกเท้าเนี่ยจะเป็นแบบเจาะหมดเลย นี่นะครับทั้งสองด้านนะ ส่วนลิ้นรองเท้านะครับ เชือกผูกเท้าก่อนเนาะเชือกผูกเท้าเนี่ยให้มา สีเดียวนะครับ ตัวก่อนหน้าก็ให้มาสีเดียวเนาะก็จะออกแบบ ครีมครีมหน่อยนะ ตัวนี้มันไม่ขาวแบบสนิทเนาะ เหมือนกับสีลิ้นรองเท้าก็เหมือนกันนะครับ สีลิ้นรองเท้าเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นสีเหลือง แต่มาเป็นสีครีมนะครับ อะไรขึ้นมาเนาะ ก็จะมีตรงจุด ร้อยรูเชือกผูกเท้าตรงนี้นะครับเป็นผ้าไนล่อนเนาะ สีส้มนะครับ แล้วก็มีป้ายโลโก้ของ Nike ก็ตัวหนังสือสีดำนะครับตัวสวูชสีส้ม ไหลขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเป็น หูไนล่อน นะครับที่เป็นสีส้มเหมือนกันลิ้นรองเท้าจะเป็นลักษณะ แบบปิดนะปิดอย่างนี้นะครับ นี่เลยสวยมาก ส่วนฝั่งด้านในนะครับก็เหมือนกับฝั่งด้านนอกเนาะ คือการดีไซน์เขาก็แบบ ยังไงอะ ง่ายๆนะครับดูแล้วมันแบบ มัน ไม่ต้องมีอะไรเยอะ แต่นี่แหละมันคือความคลาสสิกนะครับของรองเท้ารุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่ใครๆหลายคนอยากได้อยู่นะ นะครับก็คือด้านนอกด้านในมันก็ลายเดียวกันนะครับใช้วัสดุอะไรเหมือนกันเลย ส่วนด้านหลังนะครับ จะเห็นโดดเด่นด้วยนี่เลย Nike นะครับ ก็วัสดุเป็นหนังกลับสวยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Nike นะสีดำนะครับ ก็คือมันปั๊มลงไปนะตัวนี้นะ ปั๊มหนังลงไปนะครับแล้วก็ ทาสีด้วยสีดำเขียนว่า Nike ก็มีหูนะครับเป็นสีส้ม ส่วน พื้นนะครับเป็นพื้นโทนสีดำล้วน ในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูอินโซกันอีกทีนะครับนี่ กลับด้านเนาะ เป็นอย่างนี้นะครับ NikeCraft นะครับ อันนี้ข้างขวานี่ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับข้างขวาเนาะ ปลายเชือกผูกรองเท้านะเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เชือกผูกรองเท้าก็จะเป็นลักษณะแบบ อย่างนี้นะ ก็คือมันดูแบบแข็งแรงทนทานพอสมควรเลย มาดูอินโซกันนะครับ อินโซเนี่ยมันแกะไม่ได้นะเขาก็จะมาในโทนสีเหลืองแบบนี้นะครับแล้วก็เขียนว่า NikeCraft อยู่ด้านใน ส่วนภายในรองเท้าเนี่ย ตรงด้านหลังส้นรองเท้านะครับมันจะมี support ตรงนี้ เนาะ เพื่อลดการเสียดสีทำให้เราสวมใส่ได้แบบสบาย แต่ ต้องบอกว่ารองเท้ารุ่นนี้นะ ก็ไม่ได้สวมใส่สบายมากนักนะครับนี่ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ อ๋อตรงขอบตรงนี้นะ ก็ตัดด้วย หนังกลับเหมือนกันนะครับเป็นสีครีม ลิ้นรองเท้าด้านในนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนป้ายนะครับป้ายตรงนี้นะ Made in อะไรเอ่ย ก็ผลิต จากเวียดนามนะครับตัวนี้นะ ต้องบอกว่ารองเท้า NikeCraft เนี่ยเป็นรองเท้าที่ดีไซน์มาสวยนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบสวมใส่สบายนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อ่ะเรามาดู2สีกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ จุดที่แตกต่างอย่างชัดเจนก็คือโทนสีแน่นอนอยู่แล้วเขาก็มีการเลือกโทนสีใหม่ ในส่วนของ midsole นะครับ midsole จะเห็นว่าตัวนี้มันสีแบบกำเนาะแต่ตัวล่างนี้เป็นสีออกครีมๆนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ย จะเห็นว่า ในส่วนตัวแรกตัวสีเทาเนี่ย ผมตีเป็นสีเทานะ สีเทาครีมตัวเนี้ย ตรงไนกี้ตรงนี้นะครับเขาก็จะแบบ ปั๊มลงไปอย่างเดียวไม่ได้มีการทาสี แต่ส่วนตรงนี้จะมีการทาสีนะครับมันก็จะแบบเห็นเด่นชัดมากขึ้นเนาะ แต่ตัวนี้ต้องยอมรับว่าสีมันดูคลาสสิกมากๆนะครับ คนก็เลยชอบสีนี้กันซะส่วนใหญ่นะ ก็ เดี๋ยวเขายังจะมีสีอื่นๆออกมาอีกนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะกำลังจะปล่อยสีน้ำตาลต่อหรือยังไงนี่แหละนะครับเพราะว่าเห็นในจีก็เริ่มจะปล่อยสีน้ำตาลออกมาให้ดูกันเนาะ โอเคเรามาดู on feet คู่นี้กันครับแล้วก็มาสรุปกันอีกทีว่า ไซส์ 7.5 ที่ผมเลือกมาเนี่ยผมใส่ได้หรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับ ครับก็จากที่ผมลองนะ ลองทั้งสองคู่เนี่ยพร้อมๆกันผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ยมันจะแบบพอดีแล้วมันใส่เวลาเดินมันจะไม่รู้สึกว่ามันจะหลุดนะครับ เพราะว่าลักษณะเท้าผมเนี่ย จะเป็น ไซส์8แล้วเล็กนะครับหมายถึงว่าเรียวนะไม่ได้บาน บางคนอาจจะเท้าบานนะครับก็ให้เลือกตรงไซส์น่าจะดีกว่าเพราะมันจะไม่บีบข้างหน้า แต่ว่ามันจะแอบหลวมนิดนึงเพราะว่าข้างหน้าตรงนี้มันจะแหลมนะครับมันจะแอบแหลม ถ้าเกิดคุณเท้าบานแล้วเลือกลดไซส์เนี่ยมาครึ่งไซส์แบบตัวนี้ คุณจะรู้สึกแน่นด้านหน้านะครับแต่ว่า ความยาวเนี่ยมันจะพอดีอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ไปลองนะก็ไปลองดูก่อนนะครับ ผมไม่สามารถที่จะฟันธงให้ได้นะครับว่าเท้าแต่ละคนควรจะใส่ไซส์อะไรนะครับส่วนความสบาย ต้องบอกว่า มันไม่ได้นุ่มสบายขนาดนั้นนะครับเราลองมองจากราคานะแล้วก็มองจากดีไซน์ในส่วนของ midsole เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ส่วนสีนะครับก็ไปลองเลือกกันนะว่าใครชอบสไตล์แบบไหนนะครับหรือว่าสีเหลืองดีหรือว่าสีเทาครีมแต่ถ้าใครคิดว่าจะซื้อ resale นะครับก็อดใจรอเนาะเพราะจะมีอีกหลายๆสีออกมานะครับก็รอกันไปก่อน ถ้าชอบสีไหนค่อยซื้อกันทีหลังนะครับแต่ส่วนสีเนี้ยสีแรกนี้ก็คือสีเทาเนี่ยราคาก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าของมันออกมาน้อยเนาะเขาปล่อยอยู่2ครั้งนะครับในของ NikeCraft แล้วก็ไม่ได้ปล่อยแบบglobal มันก็เลยทำให้ของมันน้อยนะครับ ส่วนตัวเนี้ยคือมันปล่อยมาเยอะมากเดี๋ยวทาง Nike USA ก็จะปล่อยอีกรอบหนึ่งมันก็เลยทำให้ของมันเยอะพอสมควรนะครับราคามันก็จะเริ่มลงไปอีกแต่ถ้าใครจะซื้อนะสีนี้นะผมว่ารอในต้นเดือนหน้านะครับรอให้ทาง Nike USA ปล่อยอีกรอบหนึ่งราคาใน StockX อาจจะลงไปอีกนะครับเพราะว่าของมันเติมเข้ามาเนาะ Demand Supply นะครับก็ รอกันไปก่อนสำหรับสีนี้นะครับส่วนสีนี้นะผมคิดว่าราคาตอนนี้มันน่าจะคงที่ละเพราะว่าในก่อนหน้านั้นน่ะ StockX ราคาสูงไปถึงประมาณ400เหรียญนะครับต่อคู่นี่นะ400เหรียญแต่ตอนนี้ก็ลงมาเหลือประมาณ300นะครับณสีนี้นะสีเทาตัวนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใคร ที่ชอบนะก็ลองดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับว่าคุณชอบสีไหนระหว่าง2สีนี้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ